เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Soluna เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงาฉ่ำทั้งคัน พร้อมไปใช้งานได้เลยครับ วิ่งทางไกลสบาย ในราคามอไซค์ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เป็นเกียร์ Auto ครับ พร้อมใช้เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภายในสะอาด เบาะผ้าเดิมๆ ฟูๆ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ คันนี้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานแล้ว คานหน้าเดิม ห้องเครื่องเดิมๆ สวยสะอาด เป็นโฉมหยดน้ำครับ Toyota Soluna โฉมหยดน้ำ ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าข้างหลัง เบาะไม่ขาด สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ชัยนาท เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ